เอาลงที่ไหนกันเนี่ยรถแถวๆนี้เลย
พี่ตินจะลองวิบากยกล้อให้ดูหน่อยลูกพี่
โอ้
นู่น
ครับครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ
อันนี้รุ่นอะไรครับนี่
ช่อง YouTube เบงดัมซิ่งครับอู้เสียงนิ่มเหรอ สองร้อยสามสิบซีซีเหรอครับป๊าด
ยกล้อเบิ้งยกล้อเบิ้ง อะไรละ
ไปแล้วเสี่ยตินลองวิบากครับ
ไก่ทองมา
เหมือนเหมือนช่างเยี่ยวใช่ไหม อย่าให้เหมือนช่างเยี่ยวเด้อ เสี่ยตินจะจะเอาหรือเปล่า ฮะ ลองขี่ครับ นี่ขี่ขึ้นโนนนี่ไหม อะไร ขี่ซ้ำนี่ เออ โอ้สองร้อยสามสิบซีซีครับฟัง
ไหนไม่เบี้ยวนะ
ไงนะ
ล้มหรือเปล่า
ไม่เลี้ยว
สูบเดียวครับ
อันนี้มันอยู่ข้างหน้าอันนี้มันอยู่ข้างหลังเนี่ย มันเอียงนิดหน่อย
ไม่รู้เหมือนกันแต่มันก็เคยล้มอยู่ล้มอยู่สองสามรอบ
นี่ ใครขี่ล้ม
ผมนี่แหละ
บอก
พุ่งจวดจวดเลยวะเนี่ย
ไหนยกล้อเบิ้งดูพี่
มันกล่องเด้อมันต้องใส่ท่อ remap กล่องมันจวด
อ๋อ remap ได้เหรอ
ได้
อ้าว
ว้าวเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
รถเขา โอ้ โอ้
เครื่องใหญ่มาก โอ้จะเดินตามทันบ่เนี่ยลูกพี่ นู่ ไปเข้าห้องน้ำชัวร์
บาทเลย ฮะ
ไปเข้าห้องน้ำชัวร์
พี่เกี่ยวบาทเลยวะ
เออปวดขี้
นี่ก็พักเที่ยงครับพักเที่ยงพักเที่ยง
พักเที่ยงครับนี่ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยครับวันนี้ก็วัยรุ่นก็ย้ายสังกัดมาเรียบร้อย โอ้มาเหรอ
เกี่ยวบาทเลยครับ
คือเลย
เอ๊ะ
อู้
เอ๊ะยกล้อแรงๆหวะ
โอ้ยมากล้าหรอกเดี๋ยวจะพังรถเขา
บิดยกเลยไหม วืดเลยไหม
เอาไอ้มันยกอ่ะ
มาบ่ กูสูงมากเลย มาอีก มาอีก ไม่เห็นช่างเอี่ยวบ่ หน้าบ้านอ่าแซมวิ่งอ่ะ
ดูอ่ะ
เออ อะไรซื้อ
แมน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  กลุ่ม <laughs> ช่างเกี่ยว <laughs> อู้คือแรงแท้
อันเนี้ยมันเบี้ยวเนี่ยเนี่ย อันนี้มันมาข้างหลังอันนี้มันเฉียงไปข้างหน้า
มันเคยล้มอยู่ล้มสองรอบสองสามรอบแล้วนะ
นี่นะ
บางทีมันก็เป็นไก่ตัวนี้ด้วยนี่ตรงช่วงจังหวะงอ
เนี่ยดูอย่างนี้รู้เลยนี่นี่ดูอ่ะ เอ็กดูอ่ะ เนาะเบี้ยวไหม
อืม
เบี้ยว
ใช่ เบี้ยวหน่อย
อืม
บางทีมันก็เป็นเบ้าตุ๊กตานี้ได้มันเคลื่อน เวลาน็อตมันหลวมหน่อยๆใช่ไหมมันเคลื่อน
จับสักคันเสร็จทีขี่เล่น
ฮะ
อาจจะคันด้วยขี่เล่น
ราคาเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้มันแสนสามหมื่นห้าพัน
เงินสดเหรอครับ
ครับนี่ราคาเงินสด
ป่ะ สองร้อยสามสิบซีซี
คาวาซากิเคียว
คาวาซากิ
สี่จังหวะ
จะ
ครับฮอนด้ามันเกินกันแค่หมื่นเดียวเองไอ้ตัวสามร้อยซีซีน่ะ
อืม
แต่ผมไม่ชอบฮอนด้าเป็นหม้อน้ำเลยว่าเล่นคาวาดีกว่า
คาวาซากิ
ฮอนด้าเป็นแสนสี่หมื่นห้าพัน
เค แอล เอ็กซ์
แต่เป็นเครื่องสามร้อยนะฮอนด้า แต่มันก็ลงสนามเหมือนกันนั่นแหละ
อันนี้ก็ได้สบายสบายเลยใช่ไหม
นี่เอาไปขี่สนามป่ะ
โอ้ยขี่เล่นไม่ได้แต่งอะไร
นี่
เดิมๆตัดตีมันต้องเปลี่ยนท่อแล้วก็ remap จวดเลยแหละ
นี่เห็นได้ด้วยป่ะ
ถ้าก็มีกล่องมีอะไรเหมือนกัน
อู้สเตอร์เบอร์อะไรเนาะนี่
ท่อมันจะเป็นท่อมันห้าหกพันเนี่ยมั้งท่อแต่ง
อู้ สเตอร์เบอร์สี่สิบห้า ป๊าด
แต่ตัวร้อยห้าสิบมาถูกแปดหมื่นกว่าบาท
สี่จังหวะ
ผมว่ามันเล็กไปร้อยห้าสิบ
เล็กกว่านี้ป่ะ
ครับ เล็กกว่านี้
นี่ครับ
งานนะ
คาวาซากิครับวิบาก
เครื่องนานอ่ะ
ทุกอย่างอะไร
มันเสร็จหมดหรือยังอ่ะ
สองร้อยสามสิบซีซีครับ
ผมมันหมดสัญญาแล้วที่เซ็นไว้แต่งานมันยังเหลืออยู่
โอ้แสนกว่าครับ
ก็ไปหมดทั้งอำเภอร้อยสี่สิบแปลงของคนชัยนะ
นี่แหละลงสนามก็ได้นี่
นี่
ครับอำเภอเดียวนะ
เสียตินไปลองมาแล้ว
ไปได้ไหม
มันได้อยู่แล้วแต่มันเอกสารนะมันช้ามันแก้มันว่า
ใช่
นี่ทีมงานก็กำลังจะลงงานแล้วครับนู่น
นัดแรกที่ส่งไปนะ
หลังจากกินข้าวเสร็จครับ
อืม
ที่โครงการ
<coughs>
ส่งกลับ
จริงเนี่ยนะต้องกลับมาก็ให้ช่างแต่ผมวิ่งเอกสารเองทุกอย่าง
นี่ครับ ส่วนอาจารย์ชูก็นี่แหละดึง slope ไปด้วยตักไปด้วยแต่ง
รายงานช่างก็ให้ การจ้างเขาทำแล้วก็
อีกรอบหนึ่งครับ
ทำงานไปเพิ่มทำเอกสารแล้วรอไง
พี่เหล่าก็รับบทบาทขับรถไถครับวันนี้อาจารย์โองอแงครับ <laughs>
แต่ปัญหามันแก้
อาจารย์โองอแงนะ
มีหัวเทียนเนาะ
เหลืออีกแปดตัวที่ยังยังรายงานช่างยังยังไม่เสร็จก็ทำอยู่
ข้างในอันหนึ่งเนาะสี่สูบนี่
หมดน้ำมันไปเท่าไหร่แล้ว
มีหัวเทียนสองอัน
ฮะ
น้ำมัน
ถ้าหนึ่งสูบ
น้ำมันไหน
น้ำมันสำรองไปหมดเท่าไหร่แล้ว
อย่าง อันนี้จะเป็นหนึ่งสูบ
หมดเยอะเลยเงินผมเองอยู่นั่นประมาณห้า
อันนี้ก็สูบหนึ่งแต่เป็นสี่จังหวะไง
ไม่อันนี้สี่สูบ
ก็เลยว่าเนี่ยรอให้มันออกสักสองรถใหญ่ๆนี่ก่อนขอได้ทุนคืนก่อนนะ
<laughs> โอ้สี่สูบ
ยังไม่ได้ทุนน้ำมันคืนเลย
ข้างในมาสองแสนสี่ออกมาสามตัวนะไร่หนึ่งหนึ่งแปลงแล้วก็สองไร่ไอ้สามไร่สองแปลง
สวยมาก
สองแสนสี่แปลงละแสนแสนสองพัน
มีกล่องครับ สามารถเอากล่อง remap มาใส่ได้ สบายเลย remap นะน้ำหนักรวมกี่กิโลเนี่ย
อันนี้ออกสดเลยป่ะครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
สดสดเลยป่ะ
สด
โอ้
มีตังค์เนาะเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องใส่นะ
จวดเลยเนาะ <laughs>
ได้อยู่ระบบ
ฮะ
คืออยู่นี่
อันนี้อะไร
ก็ดูอ่ะมันก็เร็วแค่นี้แหละ
เออแค่นี้แหละรถใหญ่
ตาแมว
ฮะ
แต่คันนั้นมันจะเร็ว
ตาแมว
เอาไว้น้ำมันเครื่องนะ
กว่านี้อยู่ที่มันเป็นตั้งให้ใหม่นะขึ้นตั้ง
ใช่
ผมมันตั้งเร็วไม่ได้
เลยนะ
เวลาเอาน้ำมันเครื่องไปใช่ไหมเราสามารถจะรู้ว่าน้ำมันเครื่องอยู่เท่าไหร่ระดับเท่าไหร่
ปั๊มมันเป็นรอย ถ้าอัดปั๊มอ่ะ เวลาดึงแข็งมามันดังครูกครูกครูกเลย
โดนความร้อนไม่เป็นไรเนาะ
นะ
วันนั้นแค่นี้ก็ดีแล้ว
บ้ามันทนความร้อนตาแมว
หน้าเพจ
นั่นพกรถกระบงกระบะเหมือนกันนี่เอ้ยพกรถแมคโครเหมือนกันนี่
สองร้อยสามร้อยเที่ยวสบายแล้วเนี่ยถ้ามีรถวิ่ง
โอ้แต่น้ำมันนี่วันละห้าพันเลยอ่ะ
นี่นะ
หมดเลยอ่ะ
ส้มลายเหรอพี่
อืม
มันอัดปั๊มโซล่าลงหรือเปล่า
อ๋อ
ฮะ
เขาเพิ่มน้ำไอ้น้ำมันปั๊มโซล่าอีกหรือเปล่าช่าง
ไม่ได้เพิ่มเท่าไหร่ แต่น้ำมันห้าพันนะ
เพราะว่าจะให้ช่างถือปั๊มไปทำให้ไหมปั๊มโซล่านะ
ไม่หมดนี้ไม่ใช่สองร้อยกว่าเที่ยวอ่ะวันหนึ่งอ่ะ
ผมให้ช่างหนึ่งทำให้รอบหนึ่งแล้วมันไม่จบไงสักสองพันเลยมีปัญหาน่ะ
ทรงสวยครับ
ก็เลย
อยู่กับวัยรุ่นตำหมอย
ช่างถือแบบสอบไปทำแต่รอเงินอยู่
ไม่วิ่งแล้ว
ขึ้นไหม ขึ้นไหมกันนะใจใจจัง ถ้ามันขึ้นปกติแบบไม่ขึ้นมาเลย
มันไม่จับไม่คิด
ไม่ไม่เป็นไร
เรื่องเรื่องคิดนะ
ก็ลุยงานแล้วครับ
แต่เร่งยังไม่ถึงรอบแล้วเนี่ย ครับเพราะมอเตอร์มันไม่มีแรง
ก็จะอะไรคือแพง
มอเตอร์จีน
ผมสั่งสายคันเร่ง
สี่พันห้าหรอ
อุ้ยแพงนะ
โอ้รถนี่ก็กินข้าวเสร็จก็จอดเทียบท่าเต็มเลยงานนี้
มันตกไปหมื่นสามมันได้ไอ้ ปลั๊กไอ้ปลั๊กซีนอยน่ะสี่ห้าพันแล้วเราซื้อตลาดพันกว่าบาทปลั๊กไฟน่ะตั้งแต่ แล้วก็กองโซล่าพร้อมชุดหนึ่งทั้งขาทั้งอะไรมาพันหนึ่ง แล้วก็ได้ไอ้สายคันเร่งสามอย่างน่ะ แพงแพงผมว่า
หลังจากกินข้าวเสร็จก็โซโล่งานต่อครับ จวดเลย
ยังนิ่มดิ
โอ้ได้แค่นี้ก็ผ่านแล้ว
ตาลงกันแล้ว
มีควัน
อ่ะโอเคครับคลิปโอ้บักวัยรุ่น
ที่จะขายมากไฟมันจะขายได้เท่าไหร่
โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ